ถ้าโยมหิว โยมก็กินมันเถอะ ข้าวบาตรนั้น อาตมายกให้ แต่ถ้าโยมจะให้อาตมา นั้นไปร่วมปล้นกับโยม อาตมาคงไปกับโยมไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าอาตมา ละแล้วซึ่งทางโลก หันหน้ามาพึ่งทางธรรม อยู่ในร่มกาสาวพัก อาตมาก็ไม่คิดเช่นกัน ว่าจะไม่ได้เจอโยมที่นี่ เราสองคนเป็นพี่น้องกัน แต่ไม่เคยที่จะพูดจากันดีๆเลยสักครั้ง มาเจอโยมวันนี้ก็ดีเหมือนกัน อาตมาอยากจะสนทนา หน่อย ไอ้ที่โยมถามอาตมา ว่าอาตมามาทำแบบนี้ แล้วมันได้ประโยชน์อะไร อาตมาจะตอบโยมให้ก็ได้ ตั้งแต่อาตมามาบวช อาตมาละแล้วซึ่งทางโลก สิ่งที่อาตมาได้รับ นั่นคือความสุขกาย ความสุขใจ เวลาอาตมาจะกิน หรือว่าอาตมาจะนอน อาตมาก็กินอิ่มนอนหลับ ไม่ต้องเที่ยวหลบหลบซ่อนๆเหมือนแต่ก่อน นี่แหละ มันคือความสุขที่อาตมาได้รับ แล้วตัวโยมเล่า โยมเคยได้รับความสุขแบบนี้บ้างไหม โยมเป็นโจร เวลาโยมจะกิน ก็กินไม่ทันจะอิ่ม กลัวเจ้าทรัพย์ กลัวเจ้าทุกข์ เขาจะมาตามเอาชีวิตของโยม เวลาโยมจะนอน โยมก็นอนหลับไม่เต็มตา เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าโยมกลัว กลัวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาจะมาตามจับตัวโยม และไหนกันเล่า มันคือความสุขของโยม คำว่าโจร มีสองอย่างเท่านั้นแหละโยม ไม่ตาย ก็ติดคุก โยมเห็นแล้วไม่ใช่หรือไง พ่อของเรา เขาเป็นตัวอย่างให้โยมแล้ว พ่อเป็นโจร ปล้นฆ่าคนมานับไม่ถ้วน แล้วสุดท้ายเป็นยังไง พ่อก็ต้องถูกเขาฆ่าตายอยู่ดี โยมรู้ โยมเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วทำไมโยมยังไม่หยุด โยมบอกอาตมา ว่าโยมแก้แค้นให้พ่อได้แล้ว อาตมาก็ถามโยมหน่อย ว่าแก้แค้นให้พ่อ แล้วพ่อของเราฟื้นมาได้ไหม พ่อของเราก็ไม่ฟื้น แต่ตัวของโยม กลับต้องมาหนีหัวซุกหัวซุน การแก้แค้นมันมีอะไรดี แก้แค้นกันไป แก้แค้นกันมา แล้วจุดจบมันอยู่ที่ไหนกันล่ะโยม และมาวันนี้ โยมยังมาบังคับผู้หญิงคนนี้ ให้เขาออกปล้นกับโยม ให้เขาไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับโยม อาตมาเขาถามโยมสักคำ ว่าโยมอยากเห็นผู้หญิงคนนี้ เขามีจุดจบแบบพ่อหรือโยม ไอ้สิ่งที่โยมควรทำ ในวันที่พ่อของเราจากไป นั่นคือทำบุญกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เขา ไม่ใช่โยม มาไล่ฆ่าผู้หญิงคนที่เขารักแบบนี้ โยมเองก็รู้ ว่าผู้หญิงคนนี้ เขาเพิ่งจะสูญเสียคนที่เขารักที่สุด เขาก็เจ็บปวดมากพอแล้ว และมาวันนี้ ลูกชายของเขา ยังมาไล่ทุบไล่ตี ไล่ตามฆ่าเขาอีก โยมคิดว่ามันถูกต้องแล้วหรือยังไง ผู้หญิงคนนี้ คือแม่ของเรา โยมบอกว่าโยมรักพ่อ แล้วโยมไม่รักแม่บ้างเหรอ แม่คนนี้ คือคนที่อุ้มท้องโยมมา คนที่เลี้ยงดูโยมมา ผู้หญิงคนนี้ คือคนที่โยมเรียกเขาว่าแม่ คำว่าแม่คำนี้ มีความหมาย ขอขยาย สรรพนาม ตามลูกศร เป็นประตู ที่เปิด กำเนิดคน สาธุชนเรียกว่า มาตุคาม คำว่าแม่ แม่นิวัฒน์ สวัสดิผล ปราบนิพนธ์ อุปไมย เอาไว้ลาว วีรบุรุษ ยุทธการ ชาญสงคราม ยังใช้นาม แม่ทัพ บังคับรบ สายนาที ที่ เรียกแม่น้ำ ข้าวทุกคำ เขายังเรียก แม่โพสพ หัวแม่มือ หัวแม่เท้า เข้าสมทบ ผืนพิภพ ที่ว่าแน่ เรียกแม่ธรณี ครอบครัวของเรา เหลือกันเพียงเท่านี้นะนโยม หยุดก่อเวรสักคำ แล้วมาบวชอยู่กับอาตมา ร่วมสร้างบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้โยมพ่อ หยุดเถอะดาว หยุดเถอะ หลวงพี่ขอ หยุดเถอะดาว